แซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า วันนี้พ้อกับช่องกะเปียพากินเด้อพี่น้องเด้อ มากินไอ้อิหยังเกาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า เมนูนี้ยอดฮิตจ้ะ เมนูมักเมนูโปรด กินดูกินซุมื้อก็ได้พี่น้อง เมนูนี้ โอ้ย น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง เทิงเว้าเทิงนี่ โอ้ย เนี่ยค่ะ แคบหมูก็กรอบๆจ้ะ กับผักก้านจองลวกหวานๆจ้ะ กะขอฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกะเปียแหน่เด้อจ้าเด้อ มาจ้ะ มาลุยเลยพี่น้อง ผักขายอดอ่อนๆ เว้าแล้วน้ำลายไหล บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บอุบาทว์ ใส่มือเลยเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตเด้อ ป๊าด บักพริก โอ้ย นัว แซ่บอีหลีพี่น้อง เมนูนี่ เฮ็ดมื้อใดก็ติดใจจ้ะ เอ้ย กินยากเด้เนาะข้าวปุ้น แซ่บหลายพี่น้อง ป๊าด มันมีแต่บักพริก ผักก้านจองหวานคักจ้ะ นัวแฮงพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เป็นหยังที่เข้ากันมากๆเลยจ้ะ ผักขากับข้าวปุ้นน้ำปลาแดก เมนูนี้ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก <laughs> แซ่บพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย แซ่บหลายพี่น้อง นัว นัวปลาแดก แซ่บหลายพี่น้อง ทำทีไรหมดเร็วตลอดเมนูนี้ นัวคักจ้ะพี่น้อง ปลาแดกหอมหอมจ้า เบิดเลยล่ะพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปเด้อค่ะเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง จ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ากะเปียพาเฮ็ดอิหยังสู่กิน ติดตามได้เลยเด้อจ้า คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอยากให้เฮ็ดอิหยังสู่กินเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบ กราบขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ สวัสดีค่ะ